เอาล่ะอย่างแรกที่มึงต้องทำคือต้องใจเย็นๆในการลงจอด ใช่มันต้องใจเย็นโอเคเร็วเร็วเกินไปแล้วเร็วเกินไปเร็วเกินไปเลยคุณเลยคุณเลยหมีคุณอ้อ
เราจะลงมาพลาดไง ตอนแรกมันก็ยืนอยู่แถวๆกูหรอกเนี่ยหันกลับมาอีกไปแล้ว
ผู้หญิงโดนพลเรือนนี่หว่า
ไปไปนะ
เหี้ย
โอ้การขับอย่างนั้นการขับอย่างนี้ ไปเครื่องบินอีกลำเครื่องบินอีกลำ
จริงมันนะเจอกู
จู่โจมเครื่องบินอีกลำ เราต้องจู่โจมเครื่องบินอีกลำมึงแซงหน้าเครื่องบินอีกลำก็ได้พอ โอ้พระเจ้ายิงไม่ทัน ไหนวะไหนไหนบินแซงมาดิบินแซงมาเลยบินแซงมาเลย
ว่า
ได้ได้เลย พยายามพยายามบินอยู่
เย้แซงมาเลย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันมันเร็วมันเร็วใช่ไหม
ระยะนี้เอ้ยแม่งบินคู่มันตีมันบินตีคู่กันเลยเว้ย
เชี่ยบินตีคู่เลยเหรอเจ้ามาอยู่หน้าเราแล้วเป้าหมายอยู่ข้างหน้า
เนี่ย ไม่จัก
ล่วงล่วงล่วงอืม ล่วงไปแล้วเก็บเครื่องบินไปได้หนึ่ง
ปึ๊บ อืม อีกลำหนึ่งอยู่ไหนอะ
แม่ มีสองลำเลยเหรอ
อ้าวมีแค่ลำเดียวเหรอ
มีลำเดียวมั้ง
ว่ามีสองละ
ไอ้เนี่ยสองคนมันอยู่สองคนช่วยด้วย ที่สองตัวที่สอง
ว้าว
อ้าว
ยิง sniper ยิง
ไม่เสียไป
sniper โดนไหมวะโดนไหมวะ อุ้ยสายเกิน
เอาไป
สุดสุดอ้า อ่าทำไมคนขับถึงขับอย่างนี้
เสาไฟอ๋อรู้แล้ว damage มาจากใคร
โกโบนี่ใช่ไหม
ใช่ โอ้
ดูดิบอร์ดที่มึงนั่งมีรอยเลือดด้วย เย็นไหม <laughs> เพลินเพลินเพลินฟังเพลงเพลิน เมื่อกี้จังหวะแม่งโคตรได้กูหันไปมองมึงปุ๊บแล้วกูหันเอ้า เพิ่งมาระเบิด <laughs> โอ้โอ้ยืดเด้งเด้งเด้ง
เอ้ย
อะไร
ออกรถไม่บอกกูเลยเกือบตกแล้ว
<laughs> โลกความจริงมึงล่วงเลย ตายเถอะ ให้ได้เลยใช่ไหม แต่พอดีว่ากูไม่ตาย <laughs> ห้อยเลยโอ้โอ้โอ้ร้อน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  อุ้ย โอ้ห้อยเลย
ไปใจเย็น
เอาล่ะใกล้ถึงเป้าหมายแล้วเตรียมตัวเลย
นี่มันตรงระยะไกลมันยิงเออ
ถึงเป้าหมายในห้า
ไม่โดน มีคนอยู่ข้างในกู
สี่ สาม สอง
เนี่ยกูยิงไปตั้งเยอะไม่โดนจริงเหรอ
หนึ่ง เอาล่ะบีเตรียมตัวยิง
ไป
พยายามอยู่
ปีเกี่ยวใช่ไหม
เจ้ากระเด็นไปไกลเลย กระเด็นไปไกลเลย
โอ้
น้ำเลยอะไรจะปุ๊บ
เฮ้ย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 
อะไรโอ เค
เอาละ พร้อมออกตัวแล้ว รอมึงอยู่
ถอยเครื่องบินยังไงวะ
กด C ค้าง อ่าตอนนี้กูขึ้นเครื่องแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้อย่าไกลมากอย่าไกลมาก
partner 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 partner
เฮ้ยบินขึ้นสิบินขึ้น
อ่ะเราออกตัวเลย บินขึ้นเลยบินขึ้นเลย อู้หู เงา ไหนมีใครอยาก mark จุดบ้าง โอ้ยเชี่ย
โอ้ยอะไรอะ
เชี่ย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 กลับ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  แม่เรานี่มันรักกันจริงๆไอ้
มาร์คมาร์คจุดอะ